สบายดียามมื้อเช้าพี่น้อง กินข้าวนำหลานขิงเด้อ มาทุกผู้ทุกคนทางไกลทางใกล้ มาเด้อ มาเด้อ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้ากับพี่น้องเด้อ
ปิ้งซี้นแห้งให้เพิ่น แล้วก็ต้มปลาเมื่อคืนนี่แหละ มันมาสดอีก มา มา มากินนำกัน เอฟซีที่ฮักแพงเด้อ ทุกคนกินนำลูกนำหลานเด้อ เอฟซีทางลาว ทางไทย ทางต่างประเทศ มาสลีกินข้าวเช้านำหลานเด้อล่ะเด้อ ลูกตา กินข้าวนำหลานเด้อลูกเด้อ เป้ แล้วก็เพนเฮ้ย หมอเป้คือกัน กินข้าวนำหลานนะเฮ้ย แล้วก็น้อย จีดมาเด้อหลาน ข้าวนำหลานเด้อหล่ะเด้อ เบิดสุคนหั่นล่ะ เพิ่นมากินข้าวนำหลาน เป็นหมู่หลาน ไปโรงเรียน ฝนตกพี่น้องเอ้ย แข่งฝนไปแล้วนี่ หมดคืน ยังตกอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ จักมื้อใดสิเซา หมอนก็เจ็บแอว ปวดแอว เจ็บหมากไขหลังเบื้องขวานี่ ปวด ปวด หมดกินยาแล้วก็เจ็บ ไปกินยาก็ไคแน่ ปวดเอว เดี๋ยวท่านอยากก็จะเศร้าจะเสี้ยวโพด ครึ้มแล้วคือเช้า ยังอีก 10 นาทีก็ 8 โมงเลยเดี๋ยวนี้ ถึง 8 โมงแล้ว เรียนหยังมื้อนี้
อังกฤษ
เรียนอังกฤษ ตอนแรกซ้อมอีกเต้นอีกว่ะ ตั้งใจเรียน อย่าเล่นหลาย เอาใจใส่บทเรียน แนวใดก็เฮียน โอ้ มื้ออื่นนี่สิเฮียนหยังเนาะ เฮาต้องเบิ่งไว้แต่มื้อนี้ มันจั่งสิฮู้ จั่งสิเป็น สมมุติว่ามื้อแลงนี่สิเฮียนอันนี้เนาะ เฮาไปตอนเช้า มื้อแลงเพิ่นสิเฮียนอันนี้เนาะ เฮาก็ต้องเฮียนให้ได้ในคาบนี้ มื้อแลงจั่งสำบาย เวลาเพิ่นเอิ้นออกเขียนกระดานหยังก็เป็นแล้วก็บ่อายหมู่ ตั้งใจเฮียน บ่แม่นว่าเลิกเล่นแล้วสิออกไปเล่นนำหมู่ บ่ต้องออกไปเล่น ก็ต้องนั่งอยู่ในห้องเฮียน การเฮียน เบิ่งการเฮียนเจ้า แล้วก็โทรศัพท์ก็บ่ต้องเล่น บ่เล่นโทรศัพท์ ถ้าได้เบิ่งก็คือเบิ่งคอมเมนต์พี่น้อง คอมเมนต์แบบใด กดยกโป้ กดหัวใจให้เพิ่น เพิ่นเว้าดีๆ มาให้ เบิ่งตัวนั้น ไล่คืนเบิ่งคลิปเมื่อคืน คลิปเมื่อก่อน ลองไล่เบิ่งคลิปตัวเอง ถ้ามีหยังดีๆ เข้ามา เฮาก็กดยกโป้ยกหัวใจให้เพิ่น เพิ่นให้กำลังใจเฮา กำลังใจจากพี่จากน้อง ขอบอกขอบใจพี่น้องเอ้ย แต่ละคอมเมนต์ก็มีแต่คอมเมนต์ดีๆ แม่หมอนก็ขอบใจหลายๆ ที่ให้กำลังใจแม่หมอนกับหลาน ค้ำบุญสู้ คนเฮาก็อยู่ที่กำลังใจเด้อเนาะพี่น้อง คันให้กำลังใจก็ดีใจคนเฮา บ่ว่าแต่ว่า โอ้ย ได้เงินดีใจ มันบ่แม่นดอก ได้เงินก็ดีใจคือกัน ให้กำลังใจก็ดีใจคือกัน เฮาบ่เห็นแก่ว่า คบคนนี่ คบคนมี คบคนรวย เห็นแก่เงิน มันบ่แม่นแนวนั้นพี่น้อง เงินเป็นของนอกกาย จิตใจนี่หายากที่สุด คนที่ใจดีกับเฮา คนที่ฮักเฮานี่หายาก คือจั่งว่าเพิ่นเว้าว่า ถ้าเลือกคู่ก็ให้เลือกคนที่เขาฮักเฮา อย่าไปเลือกเอาที่เฮาฮักเขา เอาคนที่ฮักเฮาให้ดีที่สุด คันเอาคนที่เฮาฮักเขาแล้วผิดหวังเนาะ ความหวังก็สิบ่เป็นจริง อันนี้คือกันแหละ คนเฮาเอาที่คนที่ให้กำลังใจเฮา คนที่ให้ความหวังเฮาทุกสิ่งทุกอย่าง ปลอบโยนกับเฮา บ่เหยียบย่ำเฮา บ่ดูถูกเฮา ทุกสิ่งทุกอย่าง คือเพิ่นว่านั่นแหละ คนล้มอย่าข้ามเนาะ ไม้ล้มจั่งผ่า คนเฮาหั่น แต่มันก็บ่มีเสมอไป ก็บ่จนเสมอไป จนในมื้อนี้ มีในมื้อหน้ามี มีในมื้อนี้ จนในมื้อหน้ามี เฮาก็ส่องบ่เห็นอนาคตของคนเนาะ จักสิจนมื้อใด ก็จักสิมีมื้อใด แล้วก็จักสิตายมื้อใด จักสิเจ็บมื้อใด ก็ส่องบ่เห็นอนาคต นั่งเว้ากันอยู่นี่ เทื่อมื้อแลงมาบัด โอ้ย แม่หมอนตายเลยเด้อ เพิ่นว่าข่าวไปแล้ว อ้าว คือเว้ากันอยู่ เพิ่นว่าเมื่อวาน มันสิตาย เพิ่นว่านะ ในนั้นก็มี เฮาบ่ได้คนเฮา เฮาส่องบ่เห็นการเป็นการตาย ฮู้แต่มื้อเกิด บ่ฮู้มื้อตาย ทุกคนตายหมด อยู่ในโลงสี่เหลี่ยมหมดเนาะ หนีบ่พ้น หนีบ่พ้นโลงสี่เหลี่ยม แล้วก็อย่าเว้าให้กัน อย่าว่าให้กัน คนเฮาให้กำลังใจกัน แบบมันดีที่สุด เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทุกคนเฮา อย่าเอาคำสิ่งบ่จริงแล้วมาเว้าเนาะ ให้ความหวัง ให้ความหวังแล้วบ่ให้ความหวังนี่ก็ คนผู้คอยความหวังนี่ก็ท้อแท้ใจ น้อยใจเนาะพี่น้อง ปกติคนที่โดนมา ที่ถูกมา แม่หมอนนี่ก็โดนคือกันนั่นแหละ โดนหลอกคือกัน แม่หมอนนี่ก็ ให้ความหวังแล้วก็บ่ได้ พลาด ความหวังพลาด ความหวังลมๆ แล้งๆ ก็มี ก็บ่ว่ากันเนาะ คนเฮาถ้าว่าบ่เต็มใจ ก็อย่าบังคับ อย่าข่มใจตัวเองเว้าเนาะ สิ่งที่มันบ่ดี ก็อย่ามาตั๋วกัน มันบาป คนเขาสิตั้งใจรอความหวังมันก็ตั้งอยู่ คือหลานก็ตั้งใจ ดีใจ คันเฮาเว้าสู่ฟังอันนั้นอันนี้ก็ดีใจ สุดท้ายมาก็ล้มเหลว ก็น้อยใจเนาะ คันบ่เป็นความจริงนี่ก็อย่าเว้าออกมาซะ ตัวนี้ เสียความรู้สึก เสียความรู้สึกผู้ใหญ่ เฮาใหญ่แล้วเป็นแม่คน ทุกๆ คนเป็นแม่คนหมด สิ่งที่บ่ควรเว้าก็บ่เว้า ให้กำลังใจดีกว่าซะ แท็กมากำลังใจสู้ๆเด้อแม่หมอนเด้อ กดติดตามให้ตลอดเด้อ ส่ำนั้นก็โอ้ยพอใจละ ดีใจแล้วลูกหลานเว้าแนวนั้น อ้ายเอื้อยน้องเว้าแบบนั้น ดีใจที่สุด คิดว่ายังมีคนข้างๆให้กำลังใจ ดีใจเนาะ คนเฮา สิ่งที่เป็นการขี้ตั๋วอย่ามาเว้าซะ อยู่ในธรรมะซะ อยู่ในขันติอันที่ดีต่อกันเนี่ย มันก็ดีเนาะพี่น้อง คนเฮาเฮ็ดหยังที่บ่เสียกำลังใจ ให้กำลังใจแหละ ไผคือกันหมด เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ คันมีผู้ให้กำลังใจก็ดีใจเด้อพี่น้อง บ่เมื่อยซ้ำ คือผัวเมียก็ ผัวมาแต่เวียกเฮ็ดงาน เมียยอพาข้าวลัดหน้านี่ก็ดีใจเลยเด้อ ทำหน้าที่ของแม่บ้านที่ดี คือว่าเป็นภรรยาที่ดีของผัว ผัวก็ดีใจเนาะ หมู่คู่คือกัน เอื้อยน้องคือกัน มาหากันยิ้มแย้มแจ่มใสใส่กัน ความฮักความแพง ความ
คลิปนี้ขิงก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องขิงให้น้องพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
เพราะนั้นเฮาจะว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันดีกว่าที่สุดพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้า อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย